สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง เอส เครื่องศูนย์ไทยกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจากเทคโนในปีนี้นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะราคาเต็มคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง เอส จะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้คือมีการเปิดตัวตัวใหม่ วางจำหน่ายคือเจ้าตัว Tecno Spark Go สอง กับตอนนั้นหน้าจอให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับผม สเปคให้มาจัดเต็มมาก ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนั้นมากับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาเต็มคือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ บอกเลยว่ารอชมคลิปแกะกล่องกับตัว Tecno Spark Go สอง ได้ พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์พี่ให้ใต้คลิปนี้ของเจ้าตัว Go สอง นะครับ มาดูว่าแกะกล่องของตัว Go หนึ่ง เอส จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ พี่ของการแกะกล่องผมตัวนี้ให้มาหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วหน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์นะผมตัวนี้ถือว่าสเปคให้มาดีจริงกับ ซี พี ยู ให้มาคือ Helio นะครับผมตัวนี้นะครับ จี ห้าสิบ นะครับ นี่พี่ขอทำการแกะกล่องกับตัวนี้เลยนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้เครื่องศูนย์ไทยประกันคือ สิบสอง เดือนบวกอีกหนึ่งเดือนนะครับผมจาก Tecno Thailand นะครับ นี่นี่ครับผมอันนี้คือรุ่นแรมสามกิกบวกเพิ่มอีกสามกิกเป็นหกกิกกับความจุหกสิบสี่กับในลำโพงสองตัวลำโพงคือเป็นตัว Big Ultra Volume คือให้มาคือเป็นตัว ดี ที เอส นะผมกันน้ำที่ ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับ มาดูว่าในการดีไซน์จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อมาเป็นสีขาวนะครับ นี่เขียนว่า Tecno Spark Go หนึ่ง เอส นะครับ พี่ขอทำการแกะกล่องเลยนะครับผมตัวนี้มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการแกะกล่องกับตัวนี้นะครับ นี่พี่ขอทำการเอาออกมาเลยนะครับ แบบนี้ปึ๊บนี่อันนี้แบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge สิบห้า วัตต์ กับกล้องหลัง สิบสาม ล้าน กล้องหน้าให้มา แปด ล้านครับผมแถมกล้องหลังมีตัวนี้มี เอ ไอ Camera แล้วก็มีรีโมทอินฟราเรดในการ control ให้เราด้วย ถือว่าให้มาดีจริงครับ นี่มีไฟแฟลชเป็นดูโอหน้าหลังให้เราด้วยนะครับ นี่เปิดออกมาก็เขียนว่า Tecno Spark Go หนึ่ง เอส กับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก ถือว่าคุ้มจริงครับ นี่อันนี้คือ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ซึ่งหาได้ยากมากนะกับมือถืองบ rate หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แถมมีตัวลำโพงที่ให้มา ดี เอส สองตัวด้วยนะครับ นี่อันนี้คือตัว body ในการดีไซน์นะครับ มาดูว่าในกล่องอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างให้เราครับผมแกะออกมาก็จะเจอเนี่ยผมประกันก็คือ สิบสาม เดือนนะครับ แล้วก็มีหัวชาร์จ อันนี้ขอชื่นชมตัวเทคโนมากที่ให้หัวชาร์จมาแล้วก็สายชาร์จให้เรามาเรียบร้อย ถือว่าสเปคให้มาไม่ได้ไก่กาเลยนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมผม ตัวเคสตัวนี้เป็นเคสใสนะครับที่ให้เรามานะครับ นี่ อันนี้เคสใสก็โชว์ body ของตัวเครื่องได้อย่างดูดีจริงครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างของตัวเครื่องนะครับมีขอทำการให้ดูตัวเครื่องเลยว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรกับตัวนี้นะครับ นี่อันนี้พี่ขอแกะออกมาให้ดูเลยครับ ว่าตัวเครื่องในการดีไซน์ของเจ้าตัว Go หนึ่ง เอส จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีก็ยังคงชอบตัวดีไซน์ของตัวนี้มากเลยครับบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามมากกับตัวโมดูลกล้องแล้วก็วางจัดตำแหน่งของตัวด้านหลัง ตัวนี้ทำการลอกออกได้เลยนะครับ ผมไปแปะไว้ที่กล่องได้เลยครับผมพี่ก็ทำการลอกออกให้ดูเลยครับ ผมนี่ว่าสามารถทำการลอกออกได้นะเผื่อหลายคนกังวลว่าเฮ้ยจะลอกออกได้ไหมซึ่งตัวนี้สามารถทำการลอกออกได้เลยนะครับ นี่พี่ก็ทำการลอกออกเลยนะครับ ไปแปะไว้ที่กล่องเลยนะครับ อันนี้คือการดีไซน์นะครับผมของตัวเครื่องบอกเลยว่าเก็บ detail ของตัวฝาหลังมีความสวยงามในการออกแบบพอสมควร อันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบของตัวเครื่องกับความบางให้มา แปดจุดสามห้า มิลลิเมตรกับตัว body น้ำหนักประมาณไม่เกิน สองร้อย กรัมนะครับ ถือว่าทำออกมา body ในการจับในการพกพาถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ครับนี่อันนี้คือตัวเคสที่แถมมาให้เราในกล่องนะครับนี่พี่ก็ใส่ตัวเคสเลยว่าตัวเคสใส่แล้วดูดีไหมนะครับนี่ตัวนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานให้เรานะครับ ถือว่าเฮ้ยบอกเลยว่าสเปคให้มาดูดีมากนี้ อันนี้คือตัวของตัวเคสนะครับ ซึ่งตัวเคสก็โชว์ body ของตัวเครื่องออกมามีความสวยงามจริงครับ ด้านข้างตัวนี้สามารถทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ตัวนี้ก็มีให้เราผมเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้คือสเปคนะครับ ถือว่าสเปคดูดีอะแล้วก็ดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรเลย มาดูว่าช่องใส่ซิมเป็นอย่างไรบ้างกับตัวนี้นะครับ พี่จะให้ดูว่าช่องใส่ซิมสามารถเพิ่มตัว micro เอส ดี card ได้ไหมนะครับ นี่พี่ก็ขอทำการใส่ซิมให้ดูเลยนะครับ นี่ บอกเลยว่าช่องใส่ซิมตัวนี้นะครับ คือใส่ซิมง่ายเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว สอง ซิมแล้วก็เพิ่มตัว micro เอส ดี card ซึ่งเป็น สาม สล็อตนะครับ ถือว่าให้มาดีมากนะครับ ผมตัวนี้ครับบอกเลยว่า work จริงครับมีอันนี้คือในการดีไซน์มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็ลำโพง หนึ่ง ตัวลำโพง สอง ตัว มีรูหูฟัง สามจุดห้า พอร์ต Type C support สิบห้า วัตต์นะครับ ในการเปิดเครื่องครั้งแรกก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ แบบนี้เลย ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าพอเรากดปุ่มเสร็จก็จะมีการสั่นขึ้นมาว่าเฮ้ยเรากำลังเปิดเครื่องนะครับ นี่เขียนว่าเทคโนนะครับ อันนี้คือหน้าจอนะครับ บอกเลยว่าโหหน้าจอถือว่าสีสันสับพีนะพี่เคยสัมผัสมาแล้วแหละกับตัว Tecno Spark Go หนึ่ง รู้สึกว่าหน้าจอดูดีจริงครับ พอเราเปิดเครื่องผมแล้วก็รอสักครู่นะครับผมของตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ารู้สึกว่าเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเรามาก อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Tecno Spark Go หนึ่ง เอส เลยนะครับผมตัวนี้นะ นี่กับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่ามุมมองพี่นะคุ้มนะเอาตรง แค่ลำโพง สอง ตัวโดย ที เอส ก็ถือว่าคุ้มมาแหละ แล้วก็หน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ตัวนี้นะครับ อันนี้ในการตั้งค่านะครับ เพราะว่าเป็นตัว ยู ไอ ภาษาไทยสามารถทำการเลือกภาษาเป็นตัวภาษาไทยได้นะครับ มีพี่ก็กด Connect ครับผมในการเลือก ซึ่งถือว่าหน้าจอเป็นกล้องเจาะรูด้วย ถือว่าให้มาดีมากกับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่ก็เลือกภูมิภาคเป็นไทยเลยนะครับผมนี่ครับ กด Connect ไปได้เลยครับผม เห็นว่าตัวเทคโนเนี่ยรู้สึกว่าในการ Connect อะ Connect ง่ายมากนะครับผม อันนี้พี่ขอชื่นชมตัว Connect ของตัวเทคโนนะครับผม สามารถทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi สี่ หรือ Wi-Fi ห้า ในการ Connect ได้นะครับ พี่ก็กดทำการ Connect ไปเรื่อยนะครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากครับ นี่เห็นว่า Connect ง่ายมาก นี่ครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้นะครับ แต่ผมพี่ก็ทำการ Connect ไปเรื่อยนะครับ รู้สึกว่า Connect เฮ้ย ตัวนี้สามารถทำการสแกนด้วยมือ แล้วก็สามารถปลดล็อกด้วยใบหน้า ตัวนี้ก็มีการปลดล็อกให้เรานะครับ พี่ก็กดข้ามไปก่อนเลยนะครับ นี่มีปุ่มด้านข้าง สแกนได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการใช้งานบอกเลยว่าหลากหลายรูปแบบมาก แล้วก็เข้าไปยังตัวหน้าจอของตัวเครื่องตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันสิบห้า เอ้ย สิบสี่ นะครับผม สิบห้า ก็เป็นเจ้าตัว Go สอง นะครับ ตัวนี้ Go สอง วางจำหน่ายแล้ว พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าของตัว Go สอง เลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ เฮ้ย บอกเลยว่าเข้าเร็วมาก ซี พี ยู Helio จี ห้าสิบ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก คือเป็น ซี พี ยู ที่มีความเสถียรจริงครับตัวนี้ ซึ่งหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวหน้าจอมาก หากพี่เพิ่งเปิดเครื่องมานะ รู้สึกว่าตัว ยู ไอ ทำออกมาได้ดีพอสมควรอ่ะ มันมีความลื่นไหลของตัว ยู ไอ มาก เดี๋ยวผม เฮ้ย มันลื่นจริงนะ รู้สึกว้าวมาก ถ้าใครมางบแบบว่าประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย เนี่ย ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริง เฮ้ย ซี พี ยู ดีจริงอ่ะ โห เข้าแอปเร็วมากเลยครับผมตัวนี้นะนี่ผมซึ่งพีชอบนะ เดี๋ยวผมอันนี้คือสเปคนะ Helio จี ห้าสิบ กล้องหน้า แปด ล้าน กล้องหลัง สิบสาม ล้าน แรมให้มาแรมสามกิกบวกเพิ่มสามกิกหน้าจอ เอช ดี Plus รอมให้มา หกสิบสี่ กิกนะครับ นี่ Tecno Spark Go Android สิบสี่ นะครับ นี่ Wi-Fi ก็ Support Wi-Fi สี่ Wi-Fi ห้า นะครับ เฮ้ย บอกเลยว่าลื่นนะแล้วก็ตั้งค่า refresh ของหน้าจอก็ปรับได้นะครับผมนี้ซึ่งพี่จะขอปรับสูงสุดของ refresh นะครับ ปรับเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ นี่อันนี้ตั้งค่าเวลาพัก พี่ตั้งเป็น สามสิบ นาทีเลย เฮ้ย ถือว่าดูดีอ่ะ อันนี้พี่ขอชื่นชมมากเลยอ่ะ กับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่ทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi พี่ก็จะ Connect ผ่าน Wi-Fi เวอร์ชัน สองจุด สองจุดสี่ และ สองจุดห้า ก็ Connect ได้นะครับผมนี่ครับ พี่ก็ขอเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ห้า เลยนะครับ รู้สึกว่าในการ Connect Connect ง่ายมากนะครับผมกับตัวนี้นะครับ นี่ถือว่า Connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมต่อง่ายครับผมตัวนี้ขอไว้ใจของ Tecno ได้ผมแล้วก็ในการตั้งค่า Equalizer ตัวนี้สามารถทำการตั้งค่าตัว Equalizer ของเสียงเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าเป็นลำโพงแบบตัว ดี ที เอส นะครับ ปรับเป็นตัว Big Ultra Volume ได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ให้เรามาในการปรับ ปรับเป็น Smart เป็นเพลง เป็นวิดีโอ เป็นเกม อันนี้คือการปรับตัว Equalizer หรือว่าตั้งค่า Custom Equalizer ตามที่เราต้องการได้ ถือว่าให้มาดูดีมากเลยอ่ะ อืม ถือว่าโอเคมากมุมมองพี่นะ ถือว่า Tecno Spark Go หนึ่งครับผม ทำออกมาได้ดูดีแล้วก็ดูน่าใช้งานมากสับพีนะครับ นี่ ลื่นไหลมากเลยอ่ะ คุ้มคุ้มบอกเลยว่าคุ้มครับ แล้วก็ตัวนี้มาดูว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องหลังที่ให้มาเป็นกล้องหลังที่มีความคมชัด สิบสาม ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มา แปด ล้าน มีไฟแฟลชนะครับผมด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ปรับเป็นตัวไฟแฟลชได้ถึง สาม ขั้นนะครับ นี่ขั้นหนึ่ง ขั้นสอง ขั้นสาม แล้วก็ด้านหน้าก็มีไฟแฟลชให้เราด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดมาก สุดยอดอ่ะ คือกล้องหน้าหลังมีไฟแฟลชด้วยอ่ะ คือทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย สีสันสำหรับพี่ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวกล้องสเปคก็ให้มาถือว่าโอเค แล้วก็มีความลื่นไหลแล้วก็ความสนุกในการ auto focus มาก มีฟังก์ชันของตัว เอ ไอ Camera แล้วก็หมวดวิดีโอก็ให้เรามาผมในการถ่าย ถือว่าเยอะนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมตัวนี้นะ แล้วก็มีหมวด Beauty ด้วยนะครับผมถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย แต่ถ้ามีงบอีกสักหน่อยก็ไปตัว Go สองเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ชัตเตอร์กดง่ายมากอ่ะ อันนี้ขอชื่นชมตัวรูปภาพนะครับ ที่ทำออกมาเยอะ แล้วก็มีตัวแกลเลอรี่แยกมาให้จากแอปกล้องให้เราด้วย ถือว่าตัว Tecno อ่ะให้มาดีมากเลยอ่ะ นี่ Spark Go หนึ่งกล้องหน้าก็ถือว่าโอเคมากผม กล้องหลังก็ถือว่ามีความสวยงามนะ ในการจับวัตถุนะครับ โอ้ยสุดยอดอ่ะ คุ้ม มาดูว่าตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างในการเปิดลำโพงสองตัวนะครับ มาดูว่าลำโพงสองตัวที่เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
โห ถือว่าเสียงลำโพงตัวนี้กับงบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลำโพงสองตัวถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยผม เสียงเบสเสียงกลางสับพีนะถือว่าไว้ใจกับ Tecno Spark Go หนึ่ง เอส ตัวนี้ได้นะครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะผม ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ